สวัสดีครับมาตอมไดอารี่การเงินครับ วันนี้เรามากับ Wealth Plus นะครับ การลงทุน Wealth Plus จากทาง kasikorn ใครที่ยังไม่รู้เรื่องนะครับ กลับไปดู อี พี หนึ่งเนาะบอกไว้แล้วว่ามันลงทุนอย่างไร เป็นแบบไหนมีกองทุนรวมจัดสรรได้แบบไหนตามเป้าหมาย หรือตามความต้องการของเรานะครับ ซึ่งตัว Wealth Plus เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสามารถลงทุนได้ง่ายๆ ใครที่มีตัวแอปพลิเคชัน K Plus อยู่แล้วนะครับ สามารถเข้าไปแล้วก็กดลงทุนได้เลย ทีนี้เรามาติดตามผลกันนิดนึง ผมต้องบอกก่อนผม ดี ซี เอ อยู่ทุกเดือนนะ ไม่ได้หยุดนะครับ แม้ว่าเราไม่ได้ทำคลิปแต่ว่าเรา ดี ซี เอ อยู่ตลอดนะ ซึ่งการ ดี ซี เอ ของผมเนี่ยก็คือขั้นต่ำเนาะมันคือ ห้าร้อย บาท ในทุกๆวันที่ สิบห้า ครับ ผมชอบวันที่ สิบห้า กลางเดือนก็ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆ นี่คือภาพรวมของการลงทุนไปประมาณ เจ็ด เดือนแล้วครับ เพราะว่ามูลค่าพอร์ตจริงๆคือ สามพันห้าร้อย บาทเนาะก็ห้า ห้าร้อย บาท เจ็ด เดือน ทีนี้ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนติดลบ <laughs> อันนี้บอกกันเห็นๆเลยว่าลงทุนแล้วมันติดลบอยู่ เก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อหายไปประมาณ สามร้อย กว่าบาท ถามว่าเยอะไหม เจ็ด เดือนหายไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เบานะครับ ถ้าเกิดครบ สิบ เดือนเนี่ยเอ่อครบ สิบสอง เดือนปีนึงเนี่ยอาจจะหายไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับการลงทุนมีความเสี่ยง <laughs> ถูกไหมครับ การลงทุนมีความเสี่ยง สถานการณ์เนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่เป็น global คือมันมีหลากหลายตัวกองทุนมาก ซึ่งทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ทั้งสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยเสี่ยงกลางเสี่ยงมากนะครับ มันมีหมดเลย แต่ว่า สัดส่วนออกมาเนี่ย มันติดลบนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัดส่วนการลงทุนมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการลงทุนนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ในตราสารทุนที่เป็นตลาดแบบต่างประเทศ ตลาดต่างประเทศมีอะไรบ้างก็มีจีนนะครับเนี่ยมี China เห็นเห็นเลยนะครับ China Bond นะครับมี เจ พี เอ็กซ์ ก็คือ Japan นะครับมี ยู เอส เอ เอ่อมี Global Bond มีอินเดียมีเวียดนาม คือให้น้ำหนักไปอยู่ที่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะ นะครับ อันที่สองนะครับเขาบอกว่าสีส้มนะครับ ตัวที่เป็นตราสารหนี้ไทยนะครับ เค ซี Bond อย่างเงี้ยนะครับ ตราสารหนี้ไทย เอาจริงๆก็ สำหรับผมผมมองว่าตราสารหนี้ไทยเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะ ถ้าทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยเราเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเปอร์เซ็นต์ในผลตอบแทนในเรื่องของการลงทุนต่างๆ มันแย่ลง อย่างฝากธนาคารเหลือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะดอกเบี้ยนโยบาย บอนด์หรือพันธบัตรหรือตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยลงไปเยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยตอนเอ่อถ้าย้อนกลับไปเนาะไดอารี่การเงินทำมาช่วงแรกๆเนี่ย สามปีที่แล้วนะครับ การลงทุนในผมยกตัวอย่างของ kasikorn แล้วกัน K-Fix นะครับตัวกองทุน K-Fix หรือ K-Fix Plus เนี่ยยังทำผลตอบแทนได้อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ณวันนี้มันเหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม นะครับ พอๆกับเงินฝากแล้วแต่มีความเสี่ยงที่สูงกว่าเพราะนั้นเนี่ยมุมมองมันต่างกันละนะครับอีกอันหนึ่งสีเขียวเนาะตัวที่เป็น K-Star นะครับ K-Star เนี่ยเป็นกองทุนรวมหุ้นไทยที่เป็น Active นะครับก็มีคัดตัวเด็ดๆเนาะเหมือนดาวเด่นนะครับมารวมไว้ซึ่งซึ่งทางวันนี้หุ้นไทยมันก็ทรงๆเนาะผมไม่ได้ดูหุ้นไทยมานานมากแล้วแต่ว่าผมซื้อหุ้นรายตัวนะหุ้นรายตัวบวกดีดีพูดจริงๆนะครับผมจับบางตัวที่เป็นแบบว่าเป็นเมกะเทรนแล้วก็เป็นเจ้าของตลาดเนี่ยก็ก็บวกดีตลอดเลยนะครับพวกหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับกลุ่มที่เป็นของกินของใช้ที่ ได้รับผลประโยชน์แน่นอนจากราคาสินค้าขึ้นตอนนี้นะครับราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันได้รับผลประโยชน์มากๆมันขึ้นดีแต่พอเป็นหุ้นไทยถ้าเป็น SET SET ห้าสิบอะมันกลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันกลับดูแบบเออเหนื่อยๆนะครับเหนื่อยๆไปด้วยซ้ำนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นสีชมพูนะครับ เค จี บี เนาะมันก็คือตราสารหนี้ที่เป็นต่างประเทศ global bond ยังพอผมว่ายังพอทนแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไม่ควรทั้งนั้นนะทุกวันนี้ global bond เนี่ยเมื่อก่อนเราถูกสอนว่า bond มันมันมันมีความเสี่ยงที่น้อยกว่าหุ้นแต่สำหรับผมผมว่าว่าณวันนี้นะครับไม่ต่างกันเลยนะดีไม่ดีบางครั้งเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าเสี่ยงที่หนึ่งคือเสี่ยงที่ผลตอบแทนจะแพ้เงินเฟ้อเสี่ยงที่สองคือมันปรับตัวลดลงนะครับแต่พอหุ้นหุ้นมันเสี่ยงเงินเฟ้อไหมมันก็เสี่ยงแหละแต่มันอาจจะมีความสามารถในการทำผลตอบแทนได้ดีกว่าเพราะว่าเบื้องหลังของหุ้นมันคือธุรกิจนะครับธุรกิจก็อยากจะ survive นะหรือเอาตัวรอดให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้แต่ถ้าเกิดตราสารหนี้เนี่ย มันคือการกู้เงินมาแล้วการันตีว่าจะคืนเท่าไหร่แต่พอเงินมันเฟ้อขึ้นนะครับบริษัทอาจจะลงทุนปุ๊บ แล้วได้กำไรหรือไม่ได้แต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยชัวร์ๆมันเป็นอะไรที่การันตีนะครับผมก็มองว่าสถานการณ์แบบนี้อะไรที่เป็นสินค้าการันตีอ่ะอันนั้นจะเริ่มหนาวหนาว อย่างที่ผมเคยพูดขอนอกเรื่องนิดนึงผมเคยพูดว่าพวกสินค้าการันตีผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นพวกพันธบัตรเนาะตราสารหนี้หุ้นกู้ประกันที่เป็นแบบ ประกันประกันออมเงินเนาะมันจะเลิกขายในอนาคตครับเพราะว่าเพราะว่าสินค้าพวกการันตีเนี่ยมันเริ่มเอาไม่อยู่แล้วกับสภาวะเศรษฐกิจที่ขึ้นลงแบบ เป็น roller coaster เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้แหละที่ที่เขาถกกันมาตลอดเนาะอเมริกาจะพูดมาตลอดว่าไอ้อะไรที่เป็นสินค้าการันตีจะเริ่มมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าณวันนี้เนาะเรื่องบอนด์ต่างๆเริ่มละแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยสัดส่วนที่เขาลงทุนผมว่าก็ยังดีนะให้น้ำหนักที่ที่ที่ต่างประเทศมากกว่าสำหรับใครที่ต้องต้องใช้คำนี้กันว่าใครที่จะลงทุนตัว Wealth Plus เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างเนาะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเหมาะกับคนที่กำลังเริ่มต้นในการลงทุนแล้วยังไม่สามารถเลือกกองทุนได้เอง เออจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าช่องเนี้ยใครที่ตามดูเนี่ยหนึ่งอ่าน fact sheet เป็น นะครับเพราะว่าผมสอนอย่างละเอียดแล้วก็อ่านให้ดูเยอะแล้วก็จะมีกองทุนเก่าๆเนี่ยหลายตัวที่ทำรีวิวไว้ให้แล้วหลังๆไม่ได้ทำรีวิวเพราะอะไรก็มันก็อ่านเหมือนเดิมนะครับมันไม่ได้ต่างจากเดิมดู fact sheet ดูอะไรก็ดูว่ามันเป็นประเภทไหน Active Passive มีปันผลไม่มีปันผล อ่าเป็น Fund of Funds มีกองทุนหลายๆกองอยู่ข้างใน หรือว่ามันเป็น feeder fund ก็คือไป feed จากต่างประเทศมา มันดูไม่ไม่ยากเนาะนะครับ แล้วก็ดูการบริหารจัดการว่าป้องกันความเสี่ยงไหมความเสี่ยงของผู้จัดการกองทุนเป็นอย่างไร ก็ดูแค่นั้นเอง ความผันผวนนะครับ วิธีดูง่ายๆ เรื่องของเปอร์เซ็นต์ไทก็สอนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าตัว Wealth Plus เนี่ยถ้าจะเหมาะกับคนก็คืออาจจะเหมาะกับคนที่ หนึ่ง เลือกกองทุนยังไม่เป็น เพิ่งเข้าสู่ตลาดการลงทุนเลยอยากลองดูนะครับ ข้อที่สอง คนที่ขี้ลืมนะครับ ชอบให้ ดี ซี เอ แบบลืมๆอ่ะนะครับ บัญชีเงินเดือนอยู่ kasikorn อย่างเงี้ยนะครับ ชอบเลย ผมว่าทิ้งเงินไว้ใน kasikorn แล้วมันก็ตัดทุกๆวันที่สิบห้าครับ ตัดไป เสริมสร้างวินัยการลงทุนที่ดีมากๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เขาลงทุนให้ ก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าก็ดี แล้วมันทำให้เราไม่พลาดโอกาสการลงทุน คือใช้คำนี้แล้วกัน แม้ว่าเราจะเป็นคนที่ลงทุนเก่ง แต่การกระจายหลายๆอันกระจายหลายๆแผนกระจายหลายๆที่มักจะย่อมดีกว่า นะครับ การมีเงินแล้วไปอยู่ก๊กเดียวที่เดียวเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการผูกขาดด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดวันนั้นแอปพลิเคชันมีปัญหาถอนเงินไม่ได้ เอาออกไม่ได้ แต่มันเกิดเหตุจำเป็นที่เราต้องใช้เงินก็เป็นปัญหานะครับ การกระจายเนี่ยมันทำได้ แล้วมันก็โอเคนะ ผมว่าลองของอ่า Wealth Plus ใช่ไหมแล้วก็ไปลองของอ่าอยากหลายๆเจ้า ไปลองทาง Finnomena ไปลองทาง Odini ไปลอง Finvest ไปลอง Jitta ไปลอง เอส ซี บี robo Advisor มันมีหลากหลายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเรากระจายได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกระจุกไว้อยู่ที่เดียว อันนี้ก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นแนวคิดแล้วกันเนาะว่าตัว Wealth Plus เหมาะกับใคร ทีนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะลงทุน Wealth Plus เริ่มต้นนะครับ ใช้เงินไม่เยอะ มันลงทุนได้ง่ายๆ แล้วก็เริ่มต้นง่ายด้วย ก็มีคลิปวิดีโอเนาะผมทำไว้แล้วนะครับ ล่าสุดเลยของทาง Wealth Plus ของทาง kasikorn เนี่ยก็สามารถไปดูได้ แค่มีบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชัน K Plus เราก็สามารถลงทุนได้ทุกที่แหละ ก็ง่ายสะดวกปลอดภัย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่เราไม่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์รีวิวเนาะเรารีวิวเองเองนี่ก็เงินก็เงินผมจริงๆที่ลงทุนไป เพื่อให้เราเห็นว่าเอ๊ะจริงๆที่ลงเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะ เราอยากจะรู้ว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตด้วยแนวคิดอะไร ถ้าไปเทียบกับ robo advisor ของทาง เอส ซี บี ใช่ป่ะที่เราลงทุนก่อนหน้านี้นะครับโอเค ก็ฝากคอนเทนต์ไว้ด้วยนะครับ จะได้อัปเดตกันว่าพอร์ตแต่ละพอร์ตเป็นหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย มีติชมอะไรก็ข้างล่างนะครับ ฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอดนะครับ ทักเข้ามาถามปรึกษาการเงินปรึกษากองทุนหุ้นได้นะครับ ไม่ได้คิดค่าบริการใดๆนะครับ โอเค ฝากไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ